สวัสดีค่ะทุกคน Onsezwie มาแล้ว วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเล่นเกม Epic of Eventya กันนะคะเพื่อนๆ สำหรับเกมนี้เป็นเกมแนวแอคชั่น RPG ภาพสวยๆเลย วันนี้เราจะไปลองเล่นกัน ใครพร้อมแล้วไปลุยพร้อมกันกับเราเลย นี่คือตัวละครของเกมนี้นะคะเพื่อนๆ เราสามารถเลือกได้ทั้งหมดตอนนี้มีทั้งหมด 4 คลาสด้วยกันนะคะสำหรับตอนนี้เนี่ยเป็นช่วง close beta ซึ่งถ้าตอนเปิดจริงเนี่ยอาจจะมีรายละเอียดบางอย่างที่เพิ่มเติมเข้ามาหรือว่ามีคลาสที่เพิ่มเติมเข้ามาก็ได้นะคะเพื่อนๆ ตัวนี้เป็นตัวดาบเนาะและคลาสต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวปืนนั่นเอง นี่เลยน่ารักจัง แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นตัวเวท โอ้โหลอยมาเลยนะและตัวสุดท้ายนะคะจะเป็น Ranger เขาบอกว่าโจมตีแรงนะตัวนี้ เอ้ยแต่ว่าเราอยากเล่นตัวที่ยิงไกลๆอ่ะ ถ้าไม่เป็น Gunslinger นะคะ ก็จะเป็นนี่แหละ เป็น Knight Vat นี่แหละ ตัวไหนดี ตัวนี้ดีกว่า น่ารักดีหัวสีชมพู โอเค เข้าไปลุย ตั้งชื่อตัวละครกันแป๊บหนึ่ง พร้อมแล้วจ้า โอ้ ภาพสีสันสดใสมากเลยเพื่อนๆนี่ <laughs> วันนี้เราก็จะลอยไปกันอีกแล้ว สามารถเคลื่อนที่ได้นะคะเพื่อนๆ ภาพสีสันเนี่ยสไตล์แบบว่า Genshin Impact อะไรอย่างนั้นเลยนะ แล้วเป็นแนวแอคชั่นเหมือนกันนะคะ ตอนนี้เราก็จะบินไป น่าเสียดายที่แต่ละคลาสเนี่ยไม่สามารถเลือกตัวละครผู้ชายผู้หญิงได้ แต่ว่าซึ่งแต่ละตัวเนี่ยเขาก็จะมีเอกลักษณ์ของเขาเนอะ ถ้าไม่งั้นแบบ ภาพแอคชั่นเนี่ยเราคิดว่าน่าจะต้องทำแบบหลายอย่าง เขาเรียกว่าอะไรอะตัวละครมันจะเยอะมาก มันจะซับซ้อนเนาะ แต่อันนี้มันก็สวยดีนะเพื่อนๆ ถ้าเกิดใครชอบสไตล์นี้นะคะ เราชอบภาพสีสันแบบนี้นะ มันสวยสบายตาดีเพื่อนๆ และนี่ก็คือเป้าหมายของเรานะคะเพื่อนๆ นี่เลย น้องคนนี้ โอ้ พูดถึงสงครามอะไรด้วยอะ โอ้ ตัวเกมเนี่ยตอนนี้เป็นภาษาอังกฤษนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ยังจะมีภาษาจีนแบบแทรกมานิดๆหน่อยๆนะ เพราะว่ายังอยู่ในช่วง closed beta เขายังคงทำตัวเต็มไม่เสร็จเรียบร้อยนะคะ มีเรื่องราวสนุกๆระหว่างทางในการผจญภัยต่างๆด้วย โอ้ ภาพสวยมากทุกคน ก็เดี๋ยวลองมาติดตามกันอีกทีนึงได้นะคะ ตอนที่ช่วงเปิดเต็มๆแล้วเพื่อนๆ นี่ก็คือหน้าจอในการเล่นจริงของเราเพื่อนๆ จะเป็นภาพลักษณะแบบ Bird Eye View ภาพมุมสูงนะคะ ลอยไปแล้วจ้า และเราก็ได้เจอกับ โอ้ เหล่า monster ที่กำลังโจมตี มนุษย์อยู่ ไอเดียว ไปยังไม่ถึงตรงนู้นนะคะ ก็เจอกับกลุ่มนี้ก่อนแล้ว โอ้ เวทหมู่ด้วยอะ สบายเลยชอบ สบายสบายวิ่งวิ่งวนๆลากให้เป็นกลุ่มได้ปะ <laughs> ไม่ได้ตัวนี้ตัวยิงไกล <laughs> เขาไม่มารวมกันแน่นอน นี่ใช้ skill ได้นะคะ จะเป็นแนว action แบบกดเองนะเพื่อนๆ นี่ ช่วงต้นนี้จะไม่มี auto เอาล่ะ ได้เวลาที่มาช่วยเพื่อนแล้ว โอ้โห ท่าหมูนี่มันอะไรกันเนี่ย โอ้ยเสียดายแล้วน่าจะขยับไปตรงนู้นอีกนิดนึง แต่ไม่เป็นไร มีท่าหมู่สองท่าด้วยกันเป็นท่า ulti ใหญ่นะคะ แล้วก็อีกท่าหนึ่งที่เพิ่งกดไปเมื่อกี้นี้ นี่ นอกนั้นเนี่ยก็จะเป็นโจมตีแบบ AOE แหละ โจมตีหลายตัว แต่ว่ามี skill 2อันเนี่ยที่เป็นหมู่กว้างๆ เฮ้ยชอบ เฮ้ยชอบตัวนี้นะ และแล้วก็ต้องเดินผ่านสะพานที่เป็นใสๆแบบนี้ โอ้ไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว เพราะว่าตัวนี้บินได้นะคะ เอาช็อตนี้ต้องหลบก้อนหิน หลบและหลบ กระโดดไปแล้วจ้า ฟุบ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 และมาถึงที่นี่แล้วนะคะ เอ๊ะ วงแบบนี้นี่มัน โอ้โห เพื่อนเรามาเตรียมพร้อมแล้วอะวงแบบนี้มันเป็นวงที่จะต้องเจอกับบอส โอ้โห ตัวใหญ่มาก ดูพวกเราดิ ตัวนิดเดียว เอาเอ้ยเอ้ย ขยับไม่ได้ เฮ้ย เกือบไปแล้ว นี่แน่ วงใหญ่แอบ โอ้ ฮิวได้ใช่ป่ะ คือ skill ulti ของตัวเนี้ยเพื่อนๆ ตอนแรกก็คิดว่าโจมตีหมู่อย่างเดียว แต่ว่าเมื่อกี้ที่โจมตีออกไปนะคะ รู้สึกจะช่วยฟื้นฟูพลังให้กับเพื่อนด้วย แต่ว่า cooldown ช้านิดนึงนะ คือ 30 วิอะ ค่อนข้างนานเลย ฟึบ หลบได้ นี่มีปุ่ม dodge <laughs> หลบไม่ทัน โอ้เลือดเยอะอะ อีกตั้ง4หลอดแน่ เขาเป็นบอสนี่นะ กดปุ่มโจมตีแช่ได้ ชึบ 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 อะชึบ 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 ฟึบ โจมตี และโจมตีธรรมดา เอามาแล้ว skill นี่มันจะลองดูว่ามาฮิวหรือเปล่านะเพื่อนๆ แวบนะนี่ไง ไอตัวนี้ฮิวได้ สุดยอดไปเลยฮะ ไอโจมตีก็แรงนะฮิวก็ดี ใช้ได้ แต่เราคิดว่าตัวอื่นน่าจะโจมตีแรงกว่านี้แหละ แต่ก็โอเคนะคะ ก็แรงที่แบบในระดับที่ช่วยเพื่อนได้อยู่ โอเค จัดการเจ้าตัวเมื่อกี้ไปสำเร็จแล้ว จะได้ไปลุยกันต่อ และเราก็เข้าสู่ดินแดน ที่เราจะต้องไปผจญภัยนะคะ อันเมื่อกี้เป็นแค่ไตเติ้ลเล็กๆน้อยๆ นี่คือเรื่องราวบทที่1ที่เราจะต้องเข้ามา นี่คือหน้าหลักของเกมนะคะเพื่อนๆ นี่ฟื้นขึ้นมาในทุ่งดอกไม้สีแบบขาวจั๊วะเลยนะคะ เขาบอกว่าให้เราไป หาเบาะแสอะไรบางอย่างที่ Sea of Flower ก็คือบริเวณทุ่งดอกไม้ตรงนี้นี่แหละเพื่อนๆ โอ้นี่ไง แท่นดอกไม้นี้ เจอดอกไม้ที่เขาแบบจัดเอาไว้ข้างบนนะคะ เอ๊ะเจอพี่สาว ริกาน่า เอ๊ะเหมือนเคยรู้จักกันมาก่อน มีเรื่องราวที่แบบว่าดูแล้วมันต้องมีอะไรแน่ๆเพื่อนๆ <laughs> สำหรับตัว quest นะคะ พอกดไปปุ๊บเนี่ยก็จะเดินไปยังเป้าหมาย NPC หรือว่าไปยังจุดหมายปลายทางให้เราแบบอัตโนมัติเพื่อนๆไม่ต้องกลัวหลงนะคะ เป็นถ้าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เกนชินที่มันต้องเดินเองหมดเนี่ย ตามจุดๆๆไข่ปลาไปใช่ป่ะ แต่อันเนี้ยคือ ถ้าใครขี้เกียจเดินแบบนั้นอ่ะ ก็เกมนี้ เพราะว่าพอกดไปปุ๊บแล้วเนี่ย เขาจะเดินให้ สบายๆเลยนะคะ มันจะเป็นแนวแบบกึ่งออโต้อะแบบที่เกมสไตล์จีนอะเพื่อนๆ มันจะแบบว่าเล่นง่ายขึ้น เก็บเลเวลง่ายขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็จะต้องมาเก็บ ดอกไม้ใช่ป่ะ แล้วก็เอาไปที่แท่นเมื่อตะกี้นี้ วางเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้รับรางวัล เป็นขวดโพชั่น 1 อัน จากริกาน่าคนนี้เลย เรียบร้อยได้มาแล้วนะคะ เขาบอกให้เรากดที่ปุ่มตรงนี้ แล้วก็สามารถตั้งได้ว่าเราอยากให้ โพชั่นอันเนี้ยคือแบบว่าฟื้นฟูเลือดตามระดับไหนด้วยเพื่อนๆ คือตั้งได้ เป็นออโต้เติมเลือดได้สบายๆมากเลยนะคะ แล้วก็จะมีปุ่มรวมเมนูเพื่อนๆ นี่ก็จะมีพวกการผจญภัยต่างๆ ติดตั้งอุปกรณ์ได้ ในส่วนของ skill ก็มี ability นะคะ แล้วก็จะมี partner เอ้ย partner อย่างนี้ก็ต้องสุ่มหา partner ดิ แล้วก็มี emblem ติดตั้งเพื่อเพิ่มพลังนะคะ มี combat ability เพิ่มมาอีก แล้วก็อันนี้ยังไม่เปิด ต้องลุย quest ก่อนอะเพื่อปลดล็อกระบบต่างๆนะคะ อัชแวบลอยไปเลย แล้วก็มาดูต่อ โหมดอื่นๆ มีโหมดผจญภัยต่างๆ เพื่อนๆ มีแบบว่า ranking ด้วย แล้วก็มีไลฟ์สไตล์ ไลฟ์สไตล์นี้จะปลดล็อกตอนเลเวล 33 มันน่าจะเป็นแบบพวกเก็บพืชเก็บผักอะไรอย่างงี้ป่ะ ใช่ป่ะ น่าจะประมาณนั้น เอาล่ะ มาจัดการเจ้าตัวนี้กันนะคะ โอ้ skill ที่ให้ลองเมื่อกี้เนี้ยยังไม่มาครบทุกอันนะ เราต้องรอปลดล็อกอีกทีหนึ่ง ตามระดับเลเวล แล้วก็ พอปลดล็อกแล้วเนี่ย ก็จะต้องมาอัพในส่วนของพลังเพิ่มเติมกันอีกนะคะ ลิกาน่าติดตามเราไปทุกที่ทุกเวลา ปึ๊บ ส่ง quest และไปลุยกันต่อ ตอนนี้เลเวลขึ้นไปเลเวล 4 แล้วถือว่าเก็บเลเวลไม่ยากนะ เล่นได้เพลินๆนะคะ โอ้นี่ไง skill หมูมาแล้วจ้า แวบ โจมตีแบบหมูไปเลย เราชอบโจมตี skill นี้มากกว่า multi-stage ถึงมันจะใกล้ไปหน่อย แต่อันนี้ไกลมาก ระยะไกลมากเลยท่าเลนเนี่ย ต่อเอาครบแล้วนี่5ตัว ชแวบ เข้ามาถึงเมืองแล้วนะคะเพื่อนๆเราเดินมานิดเดียวเองนะ เอ้า แต่ทำไมชาวเมืองนี่ ไปนอนอยู่ที่พื้นกันหมดเลยล่ะ เดี๋ยวเขาไม่ได้นอนหรือเปล่า น่าจะถูกทำร้ายจนสลบอะไรอย่างนี้ อ้าว เห็นผู้เล่นคนอื่นด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่ ใช่ผู้เล่นคนอื่นปะ หรือว่า NPC นี่น่าจะเป็นผู้เล่นคนอื่นนะ หรือเปล่า เดี๋ยวเราลองเดินก่อน ว่าเขาจะอยู่ที่เดิมหรือเปล่า หรือว่าเขาเดินไปหลบกันตรงนู้นเฉยๆ ไม่เห็นว่าอาจจะเป็น NPC หรืออะไรพวกนี้ ต้องลองไปดูจุดอื่นนะคะ ว่าจะมีใครโผล่ออกมาอีกหรือเปล่า เอาล่ะ ไปสำรวจตามเมืองนะคะ เพื่อ ดูซิว่าแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงมั่งถามถึงพวกสถานการณ์ต่างๆ เมอร์ลินเพียบเลยอะ น่าจะเป็น NPC แล้วแหละ เหมือนกับเขาก็มาดูแบบตามเนื้อเรื่องอะเพื่อนๆเป็นตัวละครที่มาคอยดูสถานการณ์ในเมืองเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวก่อนมีส่งโทรจิตไปหาใครได้ด้วย พูดคุยกันแบบผ่านหัวสมอง เอ้ยเจ๋งดีอะ โอเคไปหาเฟย่า guardian ของเฟย่าต่อ นี่มาถึงแล้วนะคะ จริงปะ อันนี้คืออะไร ต้องปลดล็อกใช่ป่ะ เฮ้ยมันจุดวาร์ปเลยอะ แต่ว่าเป็นลักษณะนาฬิกาทรายเพื่อนๆ เพื่อนๆว่ามันคืออะไร ติดตั้งอุปกรณ์ให้เองด้วยนะคะ อัตโนมัติ ถ้าใครเป็นคนที่ชอบเกมแนวแบบสายเนื้อเรื่องอะ น่าจะชอบเกมนี้ อ่ะ นี่ ยิงกันแล้ว ตอนนี้นี่เราสงสัยแล้วว่าเป็น NPC หรือว่า เป็นคนเล่น คนเล่น โอ้โห เอ้ย ตอนแรกคิดว่าจะไม่เห็นคนเล่นคนอื่น เฮ้ย เห็นนี่ไง ซัดได้ไหม <laughs> เดี๋ยวเราจะไปบวกเขาทำไมก่อน <laughs> ไปส่ง quest มีช่องพูดคุยให้คุยกันได้ด้วยนะคะเพื่อนๆ ไปหา ดาเนียเพื่อรายงานปัญหาต่างๆที่เกิดตอนนี้นะคะ ปึ๊บ ขอแอบดูช่องจดหมายนิดนึง มีแจกของหรือเปล่า มี <laughs> ผมว่าเขาปิดปรับปรุงไป ก็เลยแจกของนะคะ ชดเชยมา 500 เพชร receive ดิ เยี่ยมไปเลยฮะ receive all มีจดหมายอันเดียวนี่แหละ แต่ว่าก็กด receive ไปหมดเพื่อนๆ จะลองดูอะว่า เอ้า ใครยิง ใครยิง เนี่ยเห็นคนเล่นคนอื่นอะ ตอนแรกเราคิดว่าเป็น NPC หรือเปล่า แอบดูหัวข้อ partner นิดนึง เขาบอกว่าจบ quest My Lingto ก่อนถึงจะเปิด อีกเยอะไหม นี่ใกล้ถึงแล้วมั้ง เราจะต้องมีคู่หู ได้เพชรมา 500 สุ่มได้กี่ตัวเนี่ย เอาล่ะ ได้เวลา ปลดล็อกแล้ว ระบบคู่หูนะคะทุกคน นี่เขาบอกว่าเราสามารถติดตั้งนะคะ คนที่เราจะสามารถเอาออกมาสู้ได้ 3 คนด้วยกัน คือตัวละครหลักของเราอ่ะ คือตัวนี้เพื่อนๆ แล้วก็จะมีอีก2ตัวนะคะ ซึ่งเราสามารถสลับมาใช้ระหว่างต่อสู้ได้ นี่เลย มันจะเป็นแบบ line up ก็จะเป็นเกมแนวแอคชั่นอ่ะ ที่สามารถสลับตัวละครออกมาสู้นะคะ เขาจะมีตัวพื้นฐานให้เพื่อนๆ มีเมอร์ลินที่เราเห็นวิ่งตามเมืองเมื่อกี้ ที่เราเห็นชื่อเหมือนกันหมด เราคิดว่าเป็น NPC ที่แบบตามเนื้อเรื่องอ่ะ แต่ไม่ใช่ มันเป็นตัวละคร partner ที่เขาแจกมา ก็2ตัวนะคะ เพื่อนๆ เมอร์ลินกับตัวนี้ บารูโตะ เราอยากสุ่มหาตัวอื่นอ่ะ เขาสุ่มหาได้ปะ ติดตั้ง formation แล้ว <laughs> ไม่มีสุ่มเหรอ เดี๋ยวก็มีเชื่อดิ โอเค เราไปลองตัว เพื่อนเราสักนิดนึงนะคะ ออกนอกเมืองไปจะเจอศัตรูปะ ขอดูแผนที่นิดนึง ปึ๊บ มีส่ง quest ใกล้ๆพอดีนะคะ เดี๋ยวส่ง quest ไปด้วยระหว่างทางเลย แล้วก็ โอ้ ดูในแผนที่อ่ะ มีจุดที่เราสามารถหาของได้เพื่อนๆ นี่ไง แบบ ฟาร์มของเก็บเกี่ยวทรัพยากรนะคะ ดูได้ด้วยในแผนที่ เอ้ย สะดวกดี แล้วก็มาส่ง quest กับพี่คนนี้ จริงๆ ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบแบบกดตรง quest แล้ววิ่งมาเองอะ หาเองก็ได้นะ หาจุดหมายปลายทางเอง แล้วก็วิ่งมาเดินมา เอ้า ลองเปลี่ยนตัว นี่ เมอร์ลิน อ๋อ ไม่ใช่สลับตัวใช่ป่ะ แต่ว่าเรียกออกมาช่วยสู้ อ่ะ ลองอีกตัวหนึ่ง เปลี่ยนตัว โอ้ เรียบร้อย คือถ้าเกิดเราเดินในเมืองเดินตามฉากก็จะได้เห็นผู้เล่นคนอื่นแหละเพื่อนๆ แต่ว่าถ้าเกิดว่า ในฉากต่อสู้นะคะ มันเหมือนจะตัดมาในฉากแบบส่วนตัวอีกทีหนึ่ง เราต้องไปหาลิกาน่าก่อน วิ่งกลับไปส่ง เอ้ย เดี๋ยวก่อน เราอยากไปลองตัว เราเห็นฝูงมอนอยู่ตรงนี้ นี่ไง ตอนแรกคิดว่าสลับตัวสู้ ไม่ใช่ มันเป็น summon เฉยๆเลย เปลี่ยนตัว ปึ๊บ โจมตีหมู่ และอีกหนึ่งที โอ้เยี่ยมเลยนะ ตัวนี้เราก็สบายๆนะคะ เพื่อนๆ ถ้าเกิดเก็บเลเวลไปอีกนิดนึงอะ skill ที่สามารถฟื้นฟูเลือดได้มันก็จะโผล่ออกมา มันก็จะเก็บเลเวลง่ายลุยด่านง่ายไปยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเกิดใครชอบเกมแนว Action RPG มีคู่หูออกมาช่วยต่อสู้นะคะ เพื่อนๆ ก็สามารถดาวน์โหลดเกมนี้มาลองเล่นกันได้นะคะ ตอนนี้อยู่ในช่วง Closed Beta แต่ว่ามีช่องทางการดาวน์โหลดเกมนี้ให้เราเล่นได้ง่ายๆอยู่นะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ช่องทางการดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปนี้แล้วจ้า ไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย ไปส่ง quest ในเมืองก่อนแล้ว บ๊ายจ้า